สวัสดีค่ะ Hi Hi จ๋าจ๋า Hi สวัสดีจ๋าจ๋า ฮัลโหล ฮัลโหล เย่มาแล้วจ้า เด็กตลกมาแล้ว ไม่ ใครเป็นเด็กตลก <laughs> ไม่ใช่หนูแน่นอน ผิดไลฟ์แน่นอน สวัสดีน้องจ๋าจ๋า <laughs> สวัสดีค่ะ ดีจ้า ดีจ้า วัยรุ่นหนึ่งขีด ใช่ หนูยังรอดอยู่นะทุกคน ดีครับ และสตังค์ก็ยังรอดอยู่นะทุกคน <laughs> อุ๊ยลิปติดฟัน อุ๊ยฟันเป็นสีแดง <laughs> มันติดอินวิซาไลน์อะ เด็กเดือ